สวัสดีครับ ในงาน CES ที่เพิ่งผ่านมานี่นะครับ โอ้โห Lenovo เขาเปิดตัววิสัยทัศน์ที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลย เกี่ยวกับ AI ส่วนบุคคลครับ คือเขาตั้งเป้าว่าจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้งานเทคโนโลยีกันไปเลยนะ แบบตลอดกาลเลย วันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าเดิมพันครั้งนี้ของ Lenovo เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เคยเป็นกันไหมครับ คือแบบประสบการณ์ที่เราใช้มือถือใช้แล็ปท็อปหรือว่า gadget อื่นๆ เนี่ย มันเหมือนอยู่กันคนละโลกเลยเนาะ ข้อมูลในเครื่องหนึ่งก็ไม่เคยจะคุยกับอีกเครื่องหนึ่งเลย สุดท้ายทุกอย่างมันก็เลยดูแบบแยกส่วนกันไปหมดเลย แล้วก็นี่แหละครับที่งาน CES ล่าสุด Lenovo เขาก็เลยประกาศวิสัยทัศน์ออกมาเลยว่าจะเข้ามาทลายไอ้กำแพงที่ว่าเนี่ยแหละ กำแพงที่กั้นระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ ของเราให้มันหมดไปสักที ซึ่งคำพูดของคุณลูการอสซี่ที่เป็นประธานของ Lenovo เนี่ยนะครับ สรุปหัวใจของวิสัยทัศน์นี้ไว้ได้ดีมากเลย เขาบอกว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของ AI ส่วนบุคคล ที่ออกแบบโดยมีผู้ใช้เป็นศูนย์กลางจริง ๆ สร้างบนความไว้ใจแล้วก็ให้ผู้ใช้ควบคุมได้เองด้วย นี่แหละครับ คือแนวคิดที่เรียกว่า Smarter AI for All ที่เขาทุ่มสุดตัวเลย เอาละครับ มาดูกันที่พระเอกของงานนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือ AI ที่เป็นเหมือน Super Agent รูปแบบใหม่นะครับ เขามีชื่อว่า Qira เจ้า Qira เนี่ยคือสิ่งที่ Lenovo เขาเรียกว่า Personal Ambient Intelligence ครับ พูดง่ายๆเลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรามีผู้ช่วยส่วนตัวที่ฉลาดมากๆ แค่คนเดียว ที่คอยทำงานอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ตามเราไปทุกที่ทุกอุปกรณ์เลย ไม่ว่าเราจะหยิบมือถือขึ้นมา หรือสลับไปเปิดแล็ปท็อป Qira ก็จะยังอยู่กับเราตลอดเวลา สไลด์นี้คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะ คือจากโลกปัจจุบันของเราเนี่ยที่ AI ของแต่ละเครื่องมันทำงานแยกกันเด็ดขาดเลย AI ในมือถือก็ไม่รู้เรื่องว่า AI ในแล็ปท็อปทำอะไรอยู่ ไปสู่อนาคตที่ Lenovo วาดภาพไว้คือมีสมองกลอัจฉริยะแค่หนึ่งเดียว ที่เชื่อมทุกอุปกรณ์เข้าหากันแบบสมบูรณ์ โอ้โห ต่างกันลิบลับเลย เพื่อเห็นภาพชัดๆ ขึ้นไปอีกนะ ลองนึกตามสถานการณ์นี้กันดูครับ สมมุติว่าเรากำลัง plan เที่ยวอยู่บนมือถือ Motorola ค้นหาข้อมูลนู่นนี่นั่นไป แล้วพอเราพับมือถือไปเปิดแล็ปท็อป Lenovo ปุ๊บ เจ้า Qira ก็จะดึงข้อมูลที่เราหาไว้เมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาโชว์บนหน้าจอแล็ปท็อปต่อทันทีเลย แล้วไม่แค่นั้นนะ ยังช่วยเชื่อมต่อไปยัง partner อย่าง Expedia ให้เราจองตั๋ว จองที่พักได้เลยด้วย นี่แหละครับคือความสะดวกสบายที่มันไร้รอยต่อของจริง เอาล่ะ ทีนี้เราไปดูอนาคตกันบ้างดีกว่า ว่าแนวคิดนี้มันถูกต่อยอดไปเป็นอุปกรณ์ล้ำๆ ที่ Lenovo กำลังซุ่มพัฒนาอยู่เนี่ย มันจะเจ๋งขนาดไหน อย่างแรกเลย ThinkPad Rollable XD Concept ครับ ลองนึกภาพแล็ปท็อปที่หน้าจอมันยืดออกมาได้เองเลย คือแบบขยายขนาดได้ตามใจชอบเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้เราทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า multitasking ได้สะดวกขึ้น เจ๋งมาก ถัดมาก็คือ Lenovo AI Glasses Concept ครับ อันนี้คือแว่นตา AI เลยนะ ที่จะเอาผู้ช่วยส่วนตัวของเราเนี่ยมาไว้ตรงหน้าเราเลย ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า เราเห็นเส้นทางนำทาง หรือเห็นการแจ้งเตือนต่างๆ ลอยอยู่ตรงหน้าเราเลย โดยที่ไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาดูสักนิด ว้าว แล้วก็มีโปรเจกต์ Maxwell อันนี้มาจากฝั่ง Motorola นะครับ เป็นอุปกรณ์ AI แบบสวมใส่เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันทำงานอยู่ใน Ecosystem ของ Qira ด้วยทำให้การช่วยเหลือต่างๆ เนี่ยมันต่อเนื่อง แล้วก็รับรู้บริบทรอบๆ ตัวเราได้ตลอดเวลา แล้วไม่ใช่แค่เรื่องงานนะครับ วงการเกมก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกัน กับ Legion Pro Rollable Concept ที่เอาเทคโนโลยีจอม้วนได้เนี่ยมาใช้กับการเล่นเกมเลย เพื่อเปลี่ยนประสบการณ์ให้มันเต็มตา สมจริงขึ้น เรียกว่าสร้างความได้เปรียบในสนามแข่งกันเลยทีเดียว โอเค หลังจากที่เราไปทัวร์โลกอนาคตกันมาแล้วนะครับ ทีนี้เราดึงกลับมาที่ปัจจุบันกันบ้าง มาดูกันดีกว่าว่าไอ้วิสัยทัศน์ AI ที่ว่าเนี่ย มันถูกเอามาใส่ไว้ในผลิตภัณฑ์ที่มีขายอยู่แล้วจริง ๆ ยังไงบ้าง คือหัวใจสำคัญของกลยุทธ์ Lenovo เลยนะครับ คือเขาไม่ได้ทำแค่รุ่นใดรุ่นหนึ่ง แต่เขาเอา AI เนี่ยไปใส่ในผลิตภัณฑ์ทุกกลุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นสาย gaming อย่าง Legion Go Gen 2 สาย Consumer ทั่วไปอย่าง Yoga Pro 9i ไปจนถึงสายธุรกิจอย่าง ThinkPad X1 Carbon เพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสกับประสบการณ์ AI ที่มันฉลาดขึ้นจริง ๆ ดังนั้นจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่แยกกันนะครับ แต่มันคือชิ้นส่วนของระบบนิเวศหรือ Ecosystem ขนาดใหญ่ที่เชื่อมถึงกันทั้งหมด โดยมี Qira เป็นเหมือนสมอง เป็นหัวใจสำคัญที่คอยควบคุมทุกอย่าง มาถึงตรงนี้ เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีนะครับว่าสิ่งที่ Lenovo ประกาศออกมาทั้งหมดเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไร แล้วมันสำคัญยังไง นี่คือภาพใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดเลยครับ เป้าหมายก็คือ ประสบการณ์ AI ส่วนบุคคลที่ครบวงจรเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เรากำลังจะเปลี่ยนจากโลกที่มี AI หลาย ๆ ตัวทำงานแยกกันไปหมด ไปสู่ยุคที่มี AI ส่วนตัวของเราแค่หนึ่งเดียว ที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน คือมันเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยนะครับ พูดง่ายๆคือจากเดิมที่ความฉลาดของ AI มันผูกติดอยู่กับอุปกรณ์แต่ละชิ้น แต่วิสัยทัศน์ใหม่เนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปผูกติดอยู่กับตัวผู้ใช้แทน ซึ่งนั่นหมายความว่าประสบการณ์ทั้งหมดมันจะกลายเป็นเรื่องส่วนตัวของเราจริง ๆ และไร้รอยต่ออย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับ ว่าการมี AI แค่หนึ่งเดียว ที่มันรอบรู้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราไปหมดเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายแล้ว มันจะนำมาซึ่งความซับซ้อนในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงกันแน่